ตามคำสั่งกองทัพบ,บกเฉพาะที่770ทับ2525เรื่องเลื่อนชั้นนักเรียนนายสิบประจําปีการศึกษา2524ที่จบการศึกษาชั้นปีที่1ขึ้นชั้นปีที่2เพื่อปฏิบัติตามอนุมัติผู้บัญชาการทหารบกให้ดําเนินการรับสมัครและสอบคัดเลือกบุคคลเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกหลักสูตร2ปีประจําปี2524 โดยให้ดำเนินการฝึกและศึกษาในชั้นปีที่หนึ่งได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วจึงให้นักเรียนนายสิบผู้มีรายชื่อต่อไปนี้เลื่อนชั้นขึ้นรับการฝึกและศึกษาในชั้นปีที่สองณโรงเรียนประจำเหล่าและให้เหล่าสายวิชาการต่างๆที่รับตัวนักเรียนไว้รับผิดชอบในการบังคับบัญชาต่อไปเหล่าทหารราบจำนวน627คนทั้งนี้ตั้งแต่1พฤษภาคม2525เป็นต้นไป และให้ได้รับเงินเดือนพลทหารกองประจำการชั้น 6- 570บาทการเบิกจ่ายและให้ได้รับเงินเดือนเครื่องแต่งกายและเครื่องนอนในระหว่างรับการฝึกในชั้นปีที่สองนี้ให้เหล่าสายวิชาการเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการสั่งณวันที่16กรกฎาคม2525รับคําับคำสั่งผู้บัญชาการทหารบกลงชื่อพลโทวิศิษฐ์พรวงศทยเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบก เหล่าทหารราบโดยมีโรงเรียนทหารราบเป็นหน่วยบังคับบัญชามีพลตรีประสิทธิ์วรเนตรเป็นผู้บัญชาการโรงเรียนทหารราบซึ่งประกอบไปด้วยหน่วยขึ้นตรงมีกรมนักเรียนนายสิบทหารราบพันเอกชัยยะพุทธิมงคลเป็นผู้บังคับการกรมนักเรียนกองพันนักเรียนนายสิบทหารราบมีพันโทนพดนัดลวันนโนไทยเป็นผู้บังคับกองพันนัก ราบซึ่งมีหน่วยขึ้นตรงประกอบไปด้วยกองร้อยนักเรียนในสิบหารราบจำนวน4กองร้อยประกอบด้วย100กองร้อยนักเรียนในสิบฐานราบที่หนึ่งโดยมีพันตรีบุญยกตาเอี่ยมเป็นผู้บังคับกองร้อยกองร้อยนักเรียนในสิบฐานราบที่สองมีร้อยเอกบุญสืบกลั่งทูปเป็นผู้บังคับกองร้อยกองร้อยนักเรียนในสิบหารราบที่สามมีพันตรีทองสุก,กลิ่นจันทร์เป็นผู้บังคับกองร้อย กองร้อยนักเรียนในสิบทหารราบที่4มีพันตรีปิยะสืบสมานเป็นผู้บังคับกองร้อยและมีนักเรียนในสิบเกิดพงแก้วพะเนาเป็นหัวหน้านักเรียนในสิบทหารราบรุ่นที่14ทับ2525ห 25, ลักสูตร2ปี